สวัสดีท่านผู้ชม สิไปเก็บแอปเปิลมากินส้มอยากกินส้มสิเนี่ยไปไปโกกิเนี่ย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 ไปเก็บแอปเปิลท่านผู้ชม กินส้มอืม หน่อยกำลังแซ่บ ท่านผู้ชมไปตาแซ่บใส่ตะกร้า เอาตะกร้ามาอย่างดีคนนี้ โอ้ย เซ็ตข่อย หิวเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากโอ้ยท่านผู้ชมมองดูดิ เฮ้ย เฮ้ยสะอ่อนสะอ่อนสองสองหน่วยเลย อืมได้มาแล้วเขามาใส่ตะกร้า เฮ้ยสิไปกินส้ม อยากเอาไปกินส้มมาได้มาหาข่อยโอ้ยคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะอยากมันบ่มีไตทั้งไต คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลคักโอ่งคักดกนี่ สวยงามสวยงามทำไม มันสูงเพียงว้าท่านผู้ชม โอ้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 อีหยังคือว่าดกคักดกแน่ดกป่านนี้เว้ย พออีเมียคอยบ่แอปเปิ้ล ได้ไปกินส้มตอนบ่าย ท่านผู้ชม กินข้าวพร้อมข้าวอิ่มตอนนี้ยังพอได้อยากเที่ย เอาเก็บเพื่อไปไว้ ย่างออกกำลังกาย มันเข่าย่อย นี่เป็นตะกร้า <laughs> ตะกร้าตะกร้าตะกร้าไม่ยา ปกติเพิ่นเอาไว้เก็บไข่เหรอ <laughs> ไว้เก็บไข่ไก่ เฮ้ยทำไมขโมยล่ะ โอ้ยหน่อยนี่ยังไงไง โอ้ยท่านผู้ชมพุ่นน่ะ ป้าใหญ่คักแน่เนี่ย โอ้ยเสียดข่อยเสียดข่อย น้ำลายแตกจวกจวกงัวเห็นแต่ไว้หน่วยแอปเปิลท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ย ตะกร้าสวยงามข่อยได้แล้วมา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  กับเอ้ยบังดูบังดูบังดู โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก อ๋อ พี่น้องพี่น้องพี่น้องท่านผู้ชม ใส่เลยใส่เลย อืม อืมแซ่บ แซ่บหอมแดง อืม อืม แบบ โอ้สบาย คุณผู้ชม มามามา อืม มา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 กินน้ำข่อย จะฟันแบบบางหรือฟันแบบนี้ก็ได้ แซ่บเบื้อง ขอน้ำจิ้มแซ่บ เอาไปซุม ใส่ ใส่มันลงไป โอ้ ค่ะ ฟ้ามันโดนลาย ไม่กัดเหลือแล้ว แอปเปิ้ลเหลือไว้ รอบยัง กินเก่าบ่มีปัญหา บ่มีหยังมาขัดความสุขได้ท่านผู้ชม มันรับเหรอ กรอบ กรอบแห้ง แซ่บป่ะท่านผู้ชม น้ำจิ้มนะ หอมหอม สุดยอด กลับมา กลับมาท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม กินเสร็จแล้วก็สิมาเฮ็ดเวียกเด้อบัดทีนี้เห็นบ่สลัดนี่ข่อยก็มาบ่งที่นี่ท่านผู้ชม เอาบ่งเห็นบ่ บัดทีนี้สิเอา ฟางนี่ปกจังซี่เด้ปกล้อหน้าเทิงนี่ หรือเศษใบไม้จังซี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ เลยทำการปก แบบนี้ เวลาเรารดน้ำ ส่วนมากนะขี้ดินมันฟงขึ้นท่านผู้ชมมันถือใบสลัด มันล้างยากมันหยามันหัดเฮ็ดแบบนี้ เพื่อกันบ่ให้ขี้ดินมันฟง ยามมาหดน้ำมันจะได้สะดวกต่อการกินการล้างยามนั้น ท่านผู้ชมเด้อ ออกจากขอลาไปก่อนท่านผู้ชมขอเฮ็ดเวียกกันเด้อท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมสวัสดีสวัสดี